สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะ ใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy life in Norway ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งข้างหลังใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะ เสียงแบะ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 อยู่ เดี๋ยวใหม่ศรีถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า หลายสีมากเลยนะคะ เบิ่ง ฮ้องแบะแบะอยู่ แกะพวกนี้คือรถโรงงานจะมารับพรุ่งนี้จ้ะพี่น้องจ๋า เป็นของเพื่อนบ้านด้วยเนาะค่ะเนาะ ของเพื่อนบ้านเราก็จะคัดเอาตัวที่เขาโตๆจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นลูกแกะเนาะค่ะเนาะ เป็นลูกแกะที่เขาตัวโต พร้อมที่จะเข้าโรงงานค่ะพี่น้องจ๋า นี่ก็เอามารวมกันกับของใหม่ศรี แล้วรถเขาก็จะมารับที่เดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยังเหลืออีกหลายคนอยู่ เหลืออีกหลายเจ้าอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เขามารวมกันเนาะค่ะเนาะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วพรุ่งนี้รถก็จะมารับแต่เช้า Pappa, kan klokka di komme i morgen og hente?
6:30.
6:30. 6 โมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ 6 โมงเช้า 6 โมงครึ่งค่ะพี่น้องจ๋า เขาก็จะมารับ รถเขาจะมารับ 6 โมงครึ่งค่ะพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้เช้าเนาะค่ะเนาะ ดู แบะแบะแบะ มีแต่ตัวอ้วนๆเลย ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ คนประเทศนอร์เวย์จะชอบกินเนื้อแกะค่ะพี่น้องจ๋า เขาจะชอบกินเนื้อลูกแกะมากเนาะค่ะเนาะ ต้องขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ หรือว่า คิดว่าเขาน่าสงสารเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็เหมือนหมูเหมือนวัวบ้านเราแหละค่ะพี่น้องจ๋า ก็เหมือนเนื้อสัตว์ทั่วไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย อันนี้แฟนใหม่ศรีก็กำลังรอเพื่อนมาเนาะค่ะเนาะ กับรอเพื่อน รอเพื่อนบ้าน เขาเอามาส่ง ตรงนี้นะมืดจังเลยเนี่ย ไม่ได้เปิดไฟให้ โอ้ ใหม่ศรีเจ็บหลังค่ะพี่น้องจ๋า ตรงนี้ก็ที่ว่างเอาไว้ให้แกะมาเนาะ เพื่อนบ้านมาก็เอาเข้านี่เลย ดูค่ะ สีดำก็มีนะคะเนาะ สีดำสวยๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า แบะแบะแบะหิวหิวหิวสงสัยหิว แล้วแปลกที่ด้วยแหละ นี่ดูแกะแล้วมาดูวิวพระอาทิตย์ตกดินฝั่งนี้ดีกว่าค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกเนาะค่ะเนาะฟ้าไม่ค่อยแจ้งไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ค่ะพี่น้องค่ะฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เนาะ เนี่ย ดู หวังว่าไอ้คงจะมีแดดเร็วๆนี้เนาะเพราะว่าจะต้องได้ตัดหญ้ารอบที่สองแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ แล้วลูกแกะเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวใหม่ซีเล่าให้ฟังค่ะพี่น้องจ๋าลูกแกะเนาะค่ะเนาะลูกแกะเราส่งขายเราได้ตัวละประมาณ 4,500 บาทค่ะพี่น้องคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 4,500 บาทเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เขาก็จะมีบวกโน่นนี่นั่นเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้ประมาณ ตัวละ 7,000 บาทประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะ <laughs> ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะอ๋อของเพื่อนบ้านมาอีกแล้ว โน่นขับมาโน่นแล้ว ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าก็ทำไปเนาะค่ะเนาะมีทำเราก็ทำไปค่ะพี่น้องจะมีอะไรทำก็ ทำไปได้เพิ่มนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ไม่เยอะหรอก ดูสภาพใหม่สีค่ะพี่น้องจะดูไม่ได้เลยเนาะค่ะทั้งท้องเสีย ทั้งท้องเสียแล้วก็เจ็บหลังค่ะพี่น้องจ๋าคือ เจ็บหลังมากเนาะค่ะเนาะเป็นหลังแข็งเหมือนเราคอเคล็ดนะคะพี่น้องจ๋าเหมือนเราคอเคล็ดแล้วทีนี้เราหันเราหันเรามองไม่ได้นะ นนเพื่อนบ้านมาอีกแล้ว นะ รถเพื่อนบ้านมาเนาะค่ะเนาะ ยังไงล่ะนี่ เนาะถอยไปละ ขนแกะมาแล้วค่ะพี่น้องจ๋า Ja vel. Hvor mange er det?
Nei! <laughs> ดูรถขนแกะของเพื่อนบ้านจ้ะพี่น้องจ๋า น่ารักมากเนาะค่ะเนาะ รถขนแกะเขา น่ารัก น่ารักค่ะ ตาฮักคัก เบิ่งแหน่ นี่จ้า ดูสองตัวนี่จ้ะพี่น้องจ๋า สองตัวนี้มีเขาด้วยเนาะค่ะ สวยมากเลยนี่ มีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นของเพื่อนบ้านหลายคนค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยมีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ นี่ตัวนี้สวยจังเลยเนี่ย โอ้ย แบะ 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 โอเคค่ะพี่น้องคะ <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ใหม่ศรีพาดูแกะเนาะค่ะเนาะ พาดูลูกแกะที่เราจะส่งเข้าโรงงานพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องคะ โอเค ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใหม่ศรีแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมและกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ